เมื่อฉันเสร็จแล้วท่านจะไปสรงน้ำ หลวงปู่ลีบอกกับหลวงพ่อว่าอินอิน ไปสรงน้ำท่านพ่อแม่ครูอาจารย์กัน ตอนแรกหลวงพ่อคิดว่า มาถึงวัดบ้านตาดวันแรกยังไม่รู้ธรรมเนียม ต้องให้หลวงตาท่านสั่งก่อนจึงจะเข้าไปได้ เช่นหากหลวงตาพูดว่า วันนี้เราเหงื่อออกมากมาสรงน้ำให้เราหน่อยนะ เราก็ไปได้เพราะท่านสั่งแต่ตอนนั้นท่านไม่ได้สั่ง และด้วยความที่เพิ่งมาใหม่ พอหลวงปู่ลีบอกหลวงพ่อจึงรับคำแล้วเดินเข้าไป หลวงตากำลังเปลี่ยนผ้าอาบน้ำจึงมองไม่เห็น หลวงพ่อสังเกตอยู่เหมือนกันว่าหลวงปู่ลีเดินเข้าไปหาหลวงตาแบบเงียบๆส่วนหลวงพ่อด้วยความไม่รู้ก็เดินดุยๆเข้าไป เพื่อจะเก็บผ้าที่ท่านเปลี่ยนออกมา เพราะเคยปรนนิบัติครูบาอาจารย์มาแบบนั้น พอเดินเข้าไปใกล้ หลวงตาหันมาเห็นพอดี เลยถูกดุเสียงดัง มาทำไมเราไม่ได้สั่ง หลวงพ่อตกใจ หันกลับไปก็ไม่เห็นหลวงปู่ลีแล้ว หลวงพ่อจึงเดินตามไปถาม อาจารย์เป็นหยังบอกเข้าไปสรงน้ำหลวงปู่ลีตอบว่าเพิ่นให้เพิ่นบอกให้สง ท่านดุ ท่านไม่อนุญาตให้สง ถือเป็นการเรียนรู้ครั้งแรกของการเข้ามาอยู่บ้านตาด